โลเอครับ คล้ายๆโฮมโปร
ไม่ร้อนสุดๆเลย
แต่ของมันจะเยอะจัดๆเลยอะแบบมีให้เลือกเยอะมาก เดี๋ยววันหลังจะพามาเดินอย่างละเอียดอีกทีนะครับ ก็วันนี้ตั้ง โหเอาจริงตัวเลือกมันเยอะมากเลยอะ นี่อะไร แปรงทาสีนะ เออ เฮ้ย ก็คือพ่นกันตรงนี้เลยเหรอ ซึ่งป่านก็จะชอบมากนะครับ เพราะว่าชีวิตปกติป่านอะเวลาอยู่กรุงเทพก็ดีเนี่ย ก็จะชอบโดนพวกโฮมโปรไทยวัสดุ บางทีก็ไม่ได้ซื้ออะไรนะ แต่ชอบเดิน เดินแล้วมันคิดงานออกอะเวลาเจอวัสดุแปลกๆ หรือว่าแบบพวกอะไรที่มันฟอร์มสวยๆอะไรเงี้ย แล้วไม้อยู่ไหนอะอยู่นู่น โอ้เหรียญเดียวเอง
มันแกะได้เหรอ
ได้ อย่างนี้เลย
สองบาท
แต่ต้องเลือกดีๆ
สามบาท
เพราะว่าเลือกไม่ดีมันก็จะแข็ง อันนี้น่าจะใช้ได้นะครับ แต่มันเป็นไม้ต่อนะ แต่ก็ไม่ซีเรียส เราต้องดูลายไม้ดีๆ ถ้ามันห่างๆเงี้ย ก็มีแนวโน้มว่ามันจะเนื้ออ่อน เนี่ยตาห่างๆ แต่ก็ให้ดูน้ำหนักเป็นหลัก จริงๆก็หนักอยู่นะ แต่ก็ดูจากลายแล้วป่านว่ามัน เนี่ยท่อนนี้จะแข็งกว่าเพื่อน มันเป็นสามชิ้นต่อกันนะ วิธีการเลือกไม้ไปแกะนะครับ ให้ดูหัวไม้ตรงนี้ ให้ตามผนังห่างๆ ถ้าห่างแปลว่าวงปีมันน้อย มันก็จะอ่อนกว่า เนี่ยอย่างอันเนี้ยดี เนี่ยเห็นไหมยิ่งอันนี้ อันนี้ก็น่าจะโอเค อันนี้ อันนี้แค่พีทีอย่างเงี้ยไม้มันจะแข็งแกะยากครับ อืม ประมาณนั้น